หอมไหม
โอ้วันนี้นะคะแอนฟิลกับคุณตานะคะมา
ฮะเอาไปเสียบเสียบตรงนี้อันนึงอ่ะ
มาเซ่นไหว้นะคะ
เสียบตรงนี้นี่
แซนโดนตานะคะ
อย่างนี้
เย้
อ้าว
หนูกลัวตกใส่มันเย้หนูกลัวตกใส่มัน
ไม่ตก
อืมแอนฟิลก็มาด้วยนะคะนี่คุณลุงก็มาด้วยคุณตาของน้องแอนฟิลเด้อนะคะ
มือเอามา เอามา
พี่นุช
เออเทนะมา
เมื่อกี้แอดมินก็เซ่นไหว้ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
เออโอ้แต่ถือเก่งนะมาตะคมแม่เออวายแล้วไปแล้ว
ตาว่าอยู่อ่ะ
แม่ยายอะไร ตะคมหบสามหบมันหบหมกเด้อหบใบแอบแอมมันลง
อืม เย้หนูกินว่ะเอ๊ะ
นมจับมันเนี่ย
กินวะ
สารพัด
ผัก มดมันรุมบ้านเลยนั่น
เออหมดลมบอกกินตะคมกินยัง
กินวะ เรียกตายายมากินเนาะแอนฟิล
ยังไม่กินเลยนั่น
ฮะ
ยังไม่กินเลย
อ่าแอนฟิล
ตะคมกินไหม
เรียกตาและยายผู้ที่ล่วงลับนะคะ
เอาจับอันนี้รถด้วย
มา
จับดีๆเออ
มากินของเซ่นไหว้นะคะท่านผู้ชมนี่
เทในนี้เทนิดๆอย่าเทละเยอะเลย
นี่ นี่นี่ทำเป็นนะคะนี่
จะถูกเลขเด้อ คอยตะคมบอกเลขเด้อคืนนี้เด้อแต่ละ
ตาว่าอยู่อ่ะ
วายแล้ว
ตาไหว้วะ
เอารถบะวายแล้วนี่
โอ้ยัง
ให้ยายมากิน นี่กินข้าวกินข้าวต้ม
พอยังแอนฟิลพูดไหม
พอแล้ว พอแล้ว
อ่าได้พูดไหมนี่
แต่อันนี้สีส้มเหรอ
สีส้มไอ้ลุง
อืม
ที่กล้วยเห็นไหม
เออ
ด้วย
เห็นไหมเนี่ย
อืม
เวลาเซ่นไหว้ทีไรก็เห็นทุกที
อืม
นี่เนี่ยลุง
อืม
ชัดมากเลย
หนึ่งหนึ่งนะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หอมเหมือน
นี่
เหม็นเหมือนจะเล่าเลย
อืม
เห็นไหมลุง
เห็นอยู่นี่นะ
นั่นแหละ นี่ตรงนี้เลยจุดนี้เลยนะ หนึ่งสองตัวแล้วก็ศูนย์ลุง
อืม
ที่กล้วย
ใช่
ตาจุดไฟยังไงได้นะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
แต่อันนี้เหมือนเลขห้านะลุงว่าไหมนี่
ใช่ใช่
นี่น่ะในผลไม้น่ะมันเลขห้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์ตีเป็นหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้แต่ลุงมองใกล้ๆมันจะน่าจะห้าแต่มองถ้ามองไปชิดน่าจะศูนย์
ไหนตรงไหนเออ
นี่นะ นี่มันวักมาอย่างนี้เนี่ย
อ๋อตรงนั้นเหรอ
มันวักแต่อันนี้ตรงกลมแต่อันนี้มันเงยนิดหนึ่งนะจ๊ะศูนย์ก็ได้ห้าก็ได้นะ
เป็น ศูนย์
เออ
ไม่แต่อันนี้น่ะเป็นเลขห้านะลุงนี่นี่นี่
เออนี่ห้าแล้วมันกล่อง
นี่น่ะ
น่าจะเลขห้าแล้ว
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะลุงเนาะ
ใช่
สี่ตัวเออสามเออสี่ตัว
สี่ตัว
คือตอนซื้อมานะไม่มีไม่ได้มองนะไม่ไม่รู้นะมีตัวเลขหรอก ซื้อมาเฉยๆแหละแต่พอมาเซ่นไหว้แล้วเลขมันขึ้นนะเนาะที่กล้วย
น่าจะ ยายพวกน้องๆที่เขาลงรับไปน่าจะให้นะเนาะ
จ้านี่นี่ชัดมากเลยนี่
ให้ลูกหลานมีโชคให้โชค
ตอนตอน มาเซ่นไหว้ก่อนลุงเนี่ย
อืม
ก็มองเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าตรงนี้
ตาเราเร็วจุด จุดว่ะ
ชัดมาก
ชัดชัดนะนะใน
ชัดแหละ
ที่
นี่ ในลองกองน่ะมีเลขห้าตัวหนึ่ง
เลขห้าตัวนั้น มันอยู่เป็นเป็นแนวเรียงกันนะเนาะประมาณว่าคนละคนละผลไม้อ่ะ
เลข จ้ะ นั่นแหละ
อันหนึ่งเป็นกล้วยอันหนึ่งเป็นลองกอง
จ้ะ
แต่เราไปวางไว้ก็เป็นเลขเรียงเหมือนกัน
จ้ะ
ติดติดกัน
แอนฟิลเส้นไหว้
ทิ้ง
เร็ว
นี่ทิ้งเรียกตายาย
เสียบในนี้
น้องมีเส้นแน่
เสียบ เสียบ
น้องมีเส้นเรียกยายมากินมากินวะว่างั้น
ทำให้เลขดูเด้อ
เจ๊
ไหนแอนฟิลเสียบตัวนี้บ่
ให้ยายบอกเลขนะนี่เอาอันนี้เสียบมันใหญ่เนี่ย เอาเอาทิ้งอันนี้นี่นะจับตรงนี้นี่
โอ้ย
จิ้มเลยบ่
เอา เอาเร็วเร็ว มันไปจิ้มตรงนู้น อันนี้มันสั้น
ลวกมือเลยบ่ โดนไหมเมื่อกี้น่ะ
โดดแล้ว
โดน
โดนเหรอ
อะไรแดงๆจมูกอะไรติดนะ เจ๊จับน้ำเกลือ
แอนฟิลบอก
จมูก
จมูกเขาบอกนี่เขาไปชนกำแพงนี่ลุง
นี่นะ
นี่น่ะ
เจน
ไปชนกำแพงนี่แหละนี่
บอก
จ้ะ
มันขาดหรือเปล่าจมูก
ขี้หมา
แต่เขาแต่เขาไม่ร้อง
ขาดบอก มันติดทนหน้าเปรี้ยว
ขาดเลย
มาดูดิจมูกอ่ะ
จมูกแดงๆเลยน่ะไหนดู
แดง
ไหนดูสิ
มาดูสิ
ดีนะลุงไม่ร้อง
โอ้ยอะไรอะไรติด หายแล้ว
ใช่ไหม
แสดงว่ามันติดเล็กมวยเอง
สีแดงๆติดไม่ใช่
สีแดง
บอกไม่ใช่อะไรบอก
เช็ดเมื่อกี้มันได้ชนกำแพง
แต่โดนอยู่หนูเห็นโดนอยู่
บอก
จ้ะแต่เขาไม่ร้อง
แต่มันมีเลข หนึ่งเลขหนึ่งตรงจมูกอ่ะ
บอก
แต่ไม่รู้จะ
เอ๊ะไม่จุดบ่ไม่จุดบ่
ไปกบยังไงได้หนึ่ง
จุดบ่จุดมันจะได้ไหมนั่น
นี่งวดนี้งวดนี้ขอตายายให้ถูกหวยเด้อ
จุดมันจะไหม้ไหมนะ
ขาดนะเมื่อกี้น่าจะถูก
เอ๊ะ
เนาะ
กันเมื่อคืน
มันยังไม่จุดเลยนั่น
จุดแล้ว
เด้อเข้าใจบ่
ไหนมันไม่เห็นไหม้เลยนั่น
ยายถามให้ให้ให้เลขเด้อ
เอ๊ะมันไม่เห็นไหม้เลย
นี้แดงแดง
นี่นี่
เห็นไหมตายายเมื่อกี้
มันไม่เห็นเลย
ตาบอดไง
ของเส้นไหว้นะคะท่านผู้ชม ในวันแซนแซนโดนตาวันศาสตร์ไทยเนาะลุงเนาะ
เอาใหม่ดิ
ครับ
วันศาสตร์ไทยนะคะตอน อ่าก็ทำให้กินนะคะก็คือเส้นไหว้นี่แหละ
เอาอีกครั้ง เอารด
เอ๊ะ
รดน้ำใส่นี่อีกครั้งเอา
หยาดหยาดน้ำเลยเอา
เอา เท ยายมากินข้าวต้มกินข้าวตาคมตาและ
เนาะ
เออ ตายายตาทวดสมัยก่อนก็มากินถ้าเห็นนะเออลูกๆก็จำไม่ได้หลานๆนะเนาะ
จ้ะ
ใครก็ช่างมากินเลย
เอ๊ะหมดเดี๋ยวนั้น
เจ้ากรรมนายเวรเนาะ
อืมหมดแล้วครับเจ้ากรรมนายเวรก็มากิน
เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ ผู้ที่ล่วงลับก็คือบรรพบุรุษ
มีหลายอย่างทั้งปลาทั้งอะไรเยอะแยะกินแล้วก็ห่อไปกลับไปบ้านก็ได้นะ เยอะแยะของน่ะ
คนตายก็เคกินเหมือนคนเป็นนะลุงเนาะ
ลูก มันคนเป็นแหละลูกๆหลานๆก็ก็หาได้ประมาณนี้แหละ
ใช่เนี่ย
ก็ให้นอนหลับแล้วก็ให้เลขให้โชคเนาะ
จ้ะ
คืนนี้น่ะลูกหลานยากจนจนเนี่ย
หลับฝันดีเด้อนี่เด้อ
ไม่มีเงินจะใช้แล้ว
<laughs> แอดมินีก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ นี่ หาได้แค่นี้แหละ ปีนี้
เมื่อได้ประมาณนี้ก็ แม่ที่รองรับน้องๆเขาก็ดีใจแล้วที่เรา
จ้ะ เส้นไหว้เนาะทำให้ได้เนาะ
สามารถทำให้ ทำให้ให้ได้กินเหมือนเหมือนเขาเหมือนคนอื่น
จ้ะเขาบอกว่า ถ้าเรา ไม่ทำ ไม่เส้นไม่ไหว้ไม่ทำอะไรไม่ทำบุญให้ อ่าสมัยโบราณเขาบอกว่าอย่างนี้ลุงเนาะบอกว่า
มันก็
พ่อแม่ก็มากอดเสาแล้วก็ร้องไห้
มากอดเสาร้องไห้จริง
ค่ะอันนี้คือปู่ย่าตายายพ่อแม่
เขาพูดสมัยก่อนนะ
นะคะพูดให้ฟังสมัยก่อน ถ้าลูกหลานไม่ไม่ทำให้กินนะคะ ก็พ่อแม่ก็มากอดเสาร้องไห้ก็คือไม่กล้าไปกิน
กอดเสา ของของคนอื่นเขา
ของคนอื่นจ้ะอันนี้คือมีมาแต่โบราณโบราณแล้วนะลุง
แม่ก็ยังพูดเลยตอนเขายังไม่เสียเนาะเขาก็พูดบอกเลยเราก็สานต่อนะสานต่อ
จ้ะตอน จ้ะสารโตก็คือ
มันประเพณีตามประเพณีอย่างนี้แหละ
จ้ะ
ทุกปีอ่ะ ปีละครั้ง
จ้ะปีละครั้งศาสตร์ไทยของอีสานใต้นะคะเซ่นไหว้ให้กับบรรพบุรุษนะคะที่อ่าล่วงลับไปนะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะวันนี้ก็ลุงก็มาเซ่นไหว้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเอ็ด
ขอให้น้องๆที่รองรับไปแล้วก็
แม่เนาะแม่พ่อ
ค้นหา
อ่าแอดมิน
บอกเลขบอกอะไรกับหลานตัวเล็กบ้าง
เนาะให้กับ
พี่ๆบ้างอย่างนี้แอนฟิล
น้องเอ็นฟิลเนาะ ดลบันดาลให้น้องเอ็นฟิลให้ตัวเลขแนวทางแม่นๆเด้อนะคะ
โอ้ได้แล้วใน ลูกกล้วยอ่ะลูกหนึ่งอ่ะมีหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลงกองมีเลขห้า
เนาะ
แซนด้วยให้น้อง
หนึ่งหนึ่งศูนย์ที่กล้วยแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าเด้อนะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นสี่ตัว
เหมือนเขาเขียนเลยเนาะ
นะคะ โอ้เหมือนเขียนไว้เลยแต่ไม่มีใครเขียน
ขีดขีด
แต่หนองงอง
ไว้ลุง เนี่ย
ไม่มี
เนี่ยโอ้ใหญ่
ตาม
มัน
มากเลย
มาจุดไฟ
มันเป็นเป็นมาตามธรรมชาตินะ
จ้ะก็
แล้วก็มันตีเป็นเลขได้เพราะว่ามันมีเลขหนึ่ง
ตาจุดไฟอัน
มันชัด
สอง
เดียวดิ
นะเนาะ
ตัวชัด
เนี่ยมันชัด
ตาจุดไฟ
ด้วยอ่ะ
มากอ่ะหนึ่งเรียงกันแล้วก็
อันเดียวดิ
ศูนย์ก็ชัด
ศูนย์
ตา
จ้ะ
ครับ
จุดไฟดิหนูมันจะไหม้ไหมนั่นอันนี้นะ
เอ็นฟิวตัวนี้นี่ออกไหมนี่นี่เลขในกล้วยนะ
เด็กออกออกออก
ออกไหม ออกออกออก
ออกใช่ไหม
ออกออกออกมือแต่ไหม
ออกบอ
ออกออก
ออกออก
อืมอย่าอย่าไปจิ้มอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะอันนั้นคอ
อันนี้มันชอบ
ออกบอ
เลขนี้ออกเองนี่ออกไหม ออกออกนะ หืม
ออกออกอยู่เนาะเมื่อกี้พูดแล้วว่าออกออกเขาไม่พูดเยอะ
เขาพูดแล้วว่าออกออกแล้วพูดแล้วเขาไม่พูดซ้ำ
เขาไม่พูดเยอะนะคะ
เอ๊ะมันจุดไฟในนี้แล้วตาก็มัน ทำไมเห็นมันปอก
บอก
ใครปอก
เห็นมันปอก
ใครปอกใครปอก
บอกว่าแต่คนปอกมันเป็นอยู่นะ
โอ้ตาคมปอกผลไม้บ่
แต่คมออกมันเป็น
ใช่
ฮะเห็นบ่
ไม่ใช่ละ
เห็น
เห็นใช่ไหม
เห็น
เห็นเด็ก
เห็นแหละขอเตือนเนี่ย
เอ็นฟิลเห็น
สัมภเวสี
เห็น
แต่คมปอกผลไม้เจ็ด
เห็นตาคมเห็นน้องนะคะน้องชายที่เสียไปแล้วนะคะบอกว่ามาปอกผลไม้ไว้อย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมตามภาษาเด็ก
โอไปทองปอกผลไม้ มือ
ที่เอาไปซัก ที่นู่น
เอาพี่กตาพิเศษ นะ
เห็นจริงๆบ่ฟิล
อืม
เห็นจริงบ่ ฮะ
เห็นเห็นแต่คมปอกจริงนะ หืมปอกผลไม้นี่นะ หืม
เย่หนอ
นี่เนาะ
ถามเด็กๆนะ
ฮะฮะ